อยากจะเทคอนกรีต พื้นหน้าบ้านนะครับ ขนาดกว้าง 4 เมตรนะครับ ยาว 5 เมตร เราอยากจะเทหนาสัก 10 เซนเนี่ย เราจะสั่งปูนจากแพลนปูนนะครับ หรือรถ ready mix เนี่ยอย่างไงดีนะครับ ในการคำนวณนะครับ เราคำนวณเนี่ยเราจะสั่งที่เราเรียกว่าสั่งเป็นคิว นะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าคิวนะครับคิวก็คือลูกบาศก์เมตรนะครับคำว่าลูกบาศก์เมตรก็คือ ด้านกว้าง คูณด้านยาวแล้วก็คูณความหนาของคอนกรีตนะครับ เพราะฉะนั้นคอนกรีตตัวนี้นะครับ เราต้องคูณในหน่วยเป็นเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นด้านกว้างนะครับ กว้างก็คือ 4 ก็คือ 4 เมตร ด้านยาวก็คือ 5 เมตรนะครับ ส่วนด้านหนานะครับ 10 เซนเนี่ยนะครับ เราต้องทำให้เป็นเมตรก่อนก็คือ 10 เซนนะครับ หาร 100 นะครับ เพราะว่า 100 เซนเท่ากับ 1 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้น 10 เซนนะครับ เราก็หาร 100 ได้เท่ากับ 0.1 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นการคิดปริมาณคอนกรีตนะครับ ก็คือ 4 คูณ 5 แล้วก็คูณ 0.1 นะครับ ได้ทั้งหมด 2 ลูกบาศก์เมตรนะครับ หรือว่า 2 คิว เอา 2 คิวตัวนี้นะครับ ไปสั่งนะครับ สั่ง 2 คิวสำหรับคอนกรีต 210 KSC นะครับ 2 คิวก็คือ 2,391 บาท 2 คูณ 2,390 บาท เท่ากับ 4,782 บาท ก็คือเราต้องจ่ายเงิน 2 คิวก็คือ 4,782 บาท เข้าใจพิมพ์เข้าใจ